เมื่อวานนี้นะครับตั้งแต่ช่วงเย็นจนถึงค่ำเรียกได้ว่าไม่ต้องรอน้ำมาจากเหนือกันเลยนะครับกรุงเทพมหานครก็ต้องบอกว่าเป็นไปตามสภาพนะครับหลังจากที่ฝนถล่มโอ้โหเมื่อวานนี้ช่วงเย็นนะครับ จนถึงค่ำหลายพื้นที่เนี่ยต้องเรียกได้ว่าสาหัสนะครับทั้งการจราจรน้ำรอการระบายครับหลายจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นที่สาหัสก็คือดินแดงครับอุโมงค์ดินแดงเนี่ยครับโอ้โหเรียกได้ว่าสัญจรรถเล็กเนี่ยสัญจรไม่ได้เลยครับน้ำเนี่ยท่วมในอุโมงค์ครับแล้วก็พระราม 9รามคำแหง ซอยอสมทซึ่งก็ท่วมเป็นประจำอยู่แล้วนะครับก็ต้องบอกว่าอ่วมอรไทยนะครับเมื่อวานนี้ แล้วก็อีกส่วนก็คือมีการระบายน้ำครับกทมก็ได้มีการ จัดการนะครับเร่งระบายน้ำแล้วก็ตามสภาพครับกทมคนก็แซวบอกว่าไม่ต้องรอน้ำมาจากเหนือครับฝนตกก็ตามสภาพเมืองหลวงของเราอยู่แล้วนะครับเมื่อวานนี้ครับสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานครนะครับก็รายงานครับมีการรายงานเรดาร์ตรวจพบกลุ่มฝนเล็กน้อยถึงปานกลางปกคลุมพื้นที่ของกทมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเขตดอนเมืองสายไหมหลักสี่บางนาคลองสามวามีนบุรีคันนายาวลาดพร้าวจตุจักรบางซื่อบึงกุ่มบางกะปิวังทองหลางห้วยขวางดินแดงสะพานสูง ราชเทวีนะครับตลอดจนพื้นที่ชั้นในและแนวริมแม่น้ำทั้งสองฝั่งต่อเนื่องฝั่งธนบุรีตอนบนนะครับโดยปริมาณฝนที่ตกลงมาเนี่ยสะสมสูงสุดในพื้นที่คือเขตวังทองหลาง 101 มิลลิเมตรส่งผลให้ถนนหลายสายเนี่ยมีน้ำท่วมขังการจราจรติดขัดอย่างมากนะครับแน่นอนครับว่าหลายจุดอย่างที่ผมบอกไปว่า ได้รับผลกระทบนะครับจากน้ำรอการระบายนะครับทางนายสรรเสริญเรืองฤทธิ์เนี่ยนะครับซึ่งเป็นหัวหน้ากลุ่มงานการระบบโทรมาตรนะครับสำนักการระบายน้ำของกรุงเทพมหานครนะครับโพสต์ภาพผ่านทวิตเตอร์ระบุว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยจำเป็นต้องปิดการจราจรบริเวณอุโมงค์ดินแดงเลยนะครับเนื่องจากว่ามีน้ำเนี่ยท่วมสูงอย่างมากขณะเดียวกันในพื้นที่อื่นของกรุงเทพมหานครก็มีรายงานว่ามีน้ำท่วมขังรอการระบายนะครับหลายเส้นทางนะครับไม่ว่าจะเป็นถนนภายในซอยอสมทครับระดับน้ำเนี่ยสูงประมาณ 20-30 เซนติเมตรนะครับถนนสายไหมมีน้ำท่วมสูงประมาณ 5-10 เซนติเมตรครับถนนลาดพร้าวระดับประมาณ 10-15 เซนติเมตรส่งผลให้การจราจรเคลื่อนตัวได้ช้ารถติดขัดต่อเนื่องครับถนนรามคำแหงก็มีน้ำรอการระบายจำนวนมากเช่นเดียวกันนะครับ นี่ก็เป็นหลายจุดนะครับขณะที่กทมก็รายงานว่าทางสำนักงานได้จัดเจ้าหน้าที่เนี่ยหน่วยเบสฝ่ายโยธานะครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทศกิจเนี่ยตรวจสอบพื้นที่น้ำท่วมขังแล้วก็ต้นไม้ล้มในพื้นที่ของกทมดำเนินการจัดเก็บขยะแล้วก็เศษกิ่งไม้ออกจากตะแกรงท่อระบายน้ำนะครับแล้วก็ตักดินโคลนจากท่อระบายน้ำบริเวณจุดเฝ้าระวังในน้ำท่วมขังหลายพื้นที่นะครับ นี่กทมก็มีการจัดเตรียมนะครับที่สาหัสอีกจุดหนึ่งเนี่ยก็ต้องบอกว่าคือบริเวณอุโมงค์ดินแดงครับน้ำเนี่ยท่วม ขังอย่างเห็นได้ชัดนะครับทำให้รถเล็กเนี่ยไปดับกันเยอะแยะนะครับก็แน่นอนว่ามีการตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะเกิดจากการกรณีที่มีการชุมนุมบริเวณนั้นแล้วก็มีการเผานะครับตู้ควบคุมระบบไฟเครื่องสูบน้ำหรือไม่เพราะว่าปกติฝนแค่นี้เนี่ยไม่น่าจะเกิดน้ำท่วมอุโมงค์ได้ขนาดนี้นะครับ ไปดูที่พยากรณ์อากาศกันบ้างครับทางกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยเขาก็มีการเตือนนะในช่วง 5-8 ตุลาคมที่ถึงนี้เนี่ยนะครับร่องมรสุมครับจะพาดผ่านภาคเหนือตอนล่างครับแล้วก็ภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันนะครับประเทศไทยอ่าวไทยจะเริ่มมีกำลังแรงขึ้นทำให้บริเวณดังกล่าวเนี่ยมีฝนเพิ่มขึ้นกับบวกกับฝนตกหนักบางแห่งในภาคเหนือตอนล่างนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางรวมทั้งกทมและปริมณฑลนะครับในช่วงวันที่ 5-8 ตุลาคมนี้ครับหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้เนี่ยมีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นและเคลื่อนตัวเข้าใกล้เกาะไหหลำนะครับจึงแจ้งเตือนครับให้ประชาชนบริเวณพื้นที่เสี่ยงของภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางรวมทั้งกทมปริมณฑลภาคตะวันออกระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากในระยะเวลานี้ได้นี่นะครับก็ต้องเตรียมรับมือกันให้ดีนะครับฝนยังตกอย่างต่อเนื่องนะครับสถานการณ์น้ำก็ยังน่าเป็นห่วงครับข่าวไวไทยนิวส์ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ